มาดูเรื่องนี้กันหน่อย บางทีเวลาเรามีเรื่องอะไรที่มันวุ่นวายใจมากๆหนีร้อนไปพึ่งเย็นไปปฏิบัติธรรมหน่อยไหมคุณผู้ชมปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคุณป้านะฮะมาจากจังหวัดตรังอ่ะไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ที่จังหวัดอุดรธานี
อืม
อืม
แล้วเจอแม่ชีทัก เรื่องของการมีวิญญาณมีผีคอยตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ชีเนี่ยให้ทำพิธีเห็นว่าสูญเงินไปหลายหมื่นแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณป้าท่านนี้บอกไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยแม่ชีตุ๋นฉันหรือเปล่าแม่ชีหลอกฉันหรือเปล่าว่าแล้วขึ้นโรงพักไปแจ้งความนะครับคุณผู้ชมครับกำลังพูดถึงเรื่องของคุณป้าสวยป้าสวยนี่แกก็ไม่ยอมนะหกสิบสองปีแล้วอ่ะแกไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีนะครับให้เอาผิดแม่ชีเก่งบอกแม่ชีเนี่ยเป็นแก๊งหลอกลวงคุณผู้ชมเอาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณป้าป้าแกบอกว่ายี่สิบหกพฤษภาคมนี่ฉันอุตส่าห์ดันด้นขึ้นมาจากใต้นะมาจากจังหวัดตรังมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ในเขตเทศบาลเมืองนครอุดรธานีในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมอยู่ปรากฏเจอแม่ชี
อืม
แม่ชีแกก็ทักเนาะบอกนี่ป้าเหมือนป้าจะมีวิญญาณคอยติดตามหรือเปล่าตอนนี้ป้าเจ็บป่วยไหม
โอ้โฮ อุ๊ยทักแบบนี้ขนลุก
อืม
เออ
นะ
กลัวเนาะ
เออเหมือนเหมือนแชมป์ตอนนี้ปวดปวดเอวบ้างไหม มีเด็กจี้เอวอยู่นะ
<laughs> ไม่น่าจะมีนะ
ปวดคอไหมมีเด็กขี่คออยู่นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใครที่ถูกทักแบบเนี้ยเออ
อ๋อยิ้มใหญ่เลยน้องกลัวแล้วคุณโจ
เออ นี่หรือพี่ออนรู้สึกแบบมีอะไรแบบหนักบ่าหนักอะไรบ้างไหม
<chuckles> น้ำหนัก
อ่ะไม่ใช่เนี่ยเนี่ยสัมผัสพลังงานบางอย่างได้นะ
อ๋อ เหรอ เวลาทักแบบเนี้ยบางทีมันก็คิดเนาะ
อ่ะถูกไหมล่ะเรา
ใช่
เออ
อยู่ของเราอ่ะ
อาจจะแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะ แต่ทักปุ๊บเนี่ยเจ็บป่วยเลยนะ
อ่ะแชมป์ทักพี่หน่อยสิ
เออ
เอ๊ะ รู้
ทักหน่อยเดี๋ยวจะมีคำตอบให้
เอ๊ะ วันนี้ดูหล่อขึ้นไหมครับเนี่ย
เออ
อ่าไม่สิทักเรื่องอาการหน่อย
อ้าว เหรอ
จะบอกว่านั่งทำงานทั้งคืนมันก็
ๆ อ๋อ
อ๋อ
ตึงนึกออกไหม
อ๋อ
<laughs>
มันก็ตึงมันก็เมื่อยได้เนี่ยแต่
<laughs>
ค่ะ
ไปทักป้าแกแบบนี้
อืม
พอไปทักไปทักป้าแกแบบนี้คุณผู้ชมหลายคนก็บอกอุ้ยทักแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยดียิ่งแม่ชีทักด้วยไงคุณผู้ชมป้าสวยแกก็เลยเชื่อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำพิธีเพราะว่าแม่ชีแกบอกว่าจะมีค่าสะเดาะเคราะห์ทำพิธีตรงนี้เนี่ยประมาณ
เออๆ
สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อืม
ป้าแกก็ยอมจ่ายเพื่อความสบายใจเอาก็จ่ายไปหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นคุณผู้ชมครับปรากฏถึงเวลาจริงแม่ชีเนี่ยพาไปอาบน้ำมนต์แล้วก็สวดคาถาเห็นว่าวนไปวนมาเสร็จปุ๊บก็เมื่อกี้ที่สวดเสร็จสวดใส่น้ำมนต์แล้วก็อ่ะป้าน้ำมนต์ดื่มซะ
อืม
อืม
จะได้แบบสะเดาะเคราะห์ได้นะครับแค่นั้นเองป้าสวยบอกแกก็ทำตามเนื่องจากว่าแม่ชีเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่ง
ค่ะ
จิตวิทยาดีเนี่ยหว่าน
ครับ
อืม
ล้อมเก่งคุณผู้ชมปรากฏว่าพอคุณป้าแกทำพิธีเสร็จสับปุ๊บกลับมาถึงสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมเพื่อนก็เพิ่งมาหรือไงไม่รู้ก็ไปสะกิดบอกป้าป้าป้าอย่าอย่าไปยุ่งกับแม่ชีคนนี้นะ
อืม
แม่ชีคนนี้เนี่ยหลอกคนมาเยอะคุณผู้ชมครับอ้าวป้าบอกเอาเมื่อกี้ฉันเพิ่งทำพิธีกับแม่ชีไปนะพอได้ยินแบบนี้ไม่สบายใจป้าโทรไปขอเงินจากแม่ชีขอคืนนะครับแม่ชีบอกไม่ได้ทำพิธีไปหมดแล้วจ่ายมาเกือบ สามหมื่น ถ้าคืนได้เต็มที่ได้ห้าร้อย
อุ๊ย
สุดท้ายป้าแกก็เลยไม่ยอมครับ
อุปกรณ์ก็มีท่านท้าวเวสสุวรรณยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วก็เป็นหน้าพระ แต่พี่ยังไม่ได้ถ่ายมา ค่ะ แต่บ้านเขา รกร้างว่ารกร้างมากเลย ไม่ได้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับว่าคนจะหลอก เหมือนไว้ที่หลอกคนเลย อย่าไปเชื่อใครที่เป็นร่างทรงหรือว่าทรงเจ้าอะไรต่อไปนี้ อย่าไปให้เชื่อมั่นตัวเราเอง ให้เชื่อมั่นตัวเราเอง ถ้าเราไม่เชื่อ ถ้าเรารู้แล้วเราเห็นแล้ว เราต้องไปถามผู้รู้ให้รู้จริงๆ
อ่ะให้ความเป็นธรรมกับแม่ชีด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแม่ชีเก่งครับโต้กลับเลย หนังคนละม้วนเรื่องนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าก็นางสวยเนี่ยมาเล่าให้ฟังเองว่าโดนของ
อ่า
อยากให้แม่ชีช่วยแก้ของให้หน่อยครับแม่ชีเขาก็บอกกลับไปบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวรออาจารย์ของแม่ชีก่อนแม่ชียังไม่อยากทำให้หรอกเดี๋ยวให้อาจารย์ทำให้ดีกว่าแต่ว่านางสวยเนี่ยไม่ยอมครับขยันขยออยากให้แม่ชีช่วยทำพิธีแก้ของให้อยากจะหายไวๆแม่ชีย้ำนะบอกไปแล้วว่าค่าครูเนี่ยมันแพงนะบอกไปแล้วนะว่ามันขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่
อืม
สองหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเพดานสูงสุดเนี่ย
ค่ะ
เก้าหมื่นสองพัน
ครับ
โอ้โ
เลขมันกลับกันนะ
เออเออเออ
ฮ
สองหมื่นเก้าพัน กับ เก้าหมื่นสองพัน
โอ้โ
โอ้โห
เกือบแสนเลยนะพี่โจ
ฮ
เออ
พี่ออนคุณผู้ชม
ค่ะ
เอายังไงต่อบอกไปแบบนี้ก็นางสวยเขายอมจ่าย
อ่า
อืม
บอกให้รออาจารย์ไม่รอบอกราคาไปก็ยังสู้เอายอมจ่ายก็ทำพิธีให้นะครับแล้วตอนที่ทำพิธีเนี่ยเห็นบอกว่านางสวยเนี่ยเขากรีดร้องออกมาเนี่ยนะ
ครับ เอาของออก
กรีดด้วยเหมือนแบบมีของในตัวแล้วของกำลังจะออกไปนี่แม่ชีว่าแบบนี้นะครับเขาก็มีความเจ็บปวดตลอดเวลาประมาณสักสามชั่วโมงแม้แต่น่าเสียดายแม่ชีบอกไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
โอ้
ประจำอยู่แล้ว
ไม่อย่างนั้นคงได้มีหลักฐานมาให้ดูครับ
เสร็จทีเนี้ย เมื่อวันนั้นเราทุกคนที่มาหาท่านพ่อแม่ชีจะบอกให้ไปหาท่านพ่อแม่ชีเองยังไปหาท่านเลย ให้รอแล้วเขาบอกว่าเขารอไม่ไหวเขาอยากทำพิธี ตอนที่อาบน้ำมนต์เขาก็ลองกรีดยังคุยกับลูกศิษย์เลยว่าเสียดายน่าจะอัดวิดีโอไว้
คือมีกรี๊ดด้วย
ใช่ ถามว่าเคยเจอแบบนี้ไหมเคย คนที่เรารักษาหายแล้วก็หาว่าเราหลอก ตอนที่เขาป่วยเขาก็เออ โทรมาโทรมา
สุดท้ายครับตำรวจเมืองอุดรก็เรียกทั้งสองฝ่ายไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักมีการทำข้อตกลงแม่ชีจะคืนเงินให้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะคืนเบื้องต้นไปอีก สองพัน บาท
อื้อ
ครับ
นะตอนแรกได้ไปห้าร้อยเ
ฮือ
เออ
ค่ะ
หลืออีก สองพันแล้วก็จะทยอยคืนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน ครับ
อ้าว สรุปได้ตังค์คืน
สรุปคืนยอม
อืม ๆ
เออจะได้จบเรื่องนะคุณผู้
คืน
เออ
เออ
ชมครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.